ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม และการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือก 3 กองนะครับ กองที่ 1 สีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่ 2 สีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่ 3 สีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คุณขอมาเราจัดให้ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่จริงอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่ The Magician ใบแรกมาปาฏิหาริย์แน่นอนคุณกองที่ 1 ปาฏิหาริย์มีจริงขอให้เชื่อ The Devil ปีศาจมาทำไมไม่ต้องกลัว มาดีเข้ามาดี The Star Devil กับ The Star เตรียมตัวมีชื่อเสียงนะ เดี๋ยวมาขยายความให้ 5ไม้เท้า Five of Wands โอ้โห โด่งดังแน่นอนทรงนี้มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนา 9ไม้เท้า Nine of Wands ภาระหนักแต่คุ้ม ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles 2เหรียญ Two of Pentacles และปิดท้ายด้วย3ถ้วย Three of Cups ยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก แต่ก่อนจะมาขยายความกันก็ต้องย้ำทุกครั้งอีกเช่นเคยว่านี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ต้องพูดทุกครั้งเพราะว่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวันจำนวนมาก เผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมดูสไตล์นี้ประมาณนี้ไม่ต้องซีเรียสดูเพลินๆเป็นแนวทางได้ประมาณนี้โอเคครับผมนะ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 ใบแรกมาก็ดีเลย ปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้น Magician ไพ่มายากลไพ่ครูบาอาจารย์ไพ่หมอดู ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่ๆ ปาฏิหาริย์มีจริงไหม1อยู่ที่ว่าคุณเชื่อหรือไม่เชื่อ2อยู่ที่ว่าคุณเคยเจอกับตัวเองหรือไม่เคย คนที่เคยเจอจะเชื่อด้วยอย่างเต็มใจเลยว่าปาฏิหาริย์มีจริงแน่นอน ส่วนคนที่ยังไม่เคยเจอก็อาจจะยังไม่เชื่อหรือลังเลสงสัยไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ขอให้คุณเชื่อเถอะว่าปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดกับคุณในแง่ของการเจริญเติบโตก้าวหน้าอะไรก็แล้วแต่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคสมัยนี้โดดเด่นมากในเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเสน่ห์เมตตามหานิยมไม่ว่าคุณจะเป็นใครทำอะไรอยู่ถามว่าชื่อเสียงจำเป็นแค่ไหนกับตัวเรากับสถานการณ์ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าจำเป็นมากยุคสมัยเปลี่ยนไปแทบทุกคนมีสื่อในมือการมีชื่อเสียงย่อมได้เปรียบในการทำมาหากินนะโดยสุจริตนะย้ำว่าโดยสุจริตอย่าเอาชื่อเสียงไปหลอกใคร มีชื่อเสียงทำให้การทำมาหากินโดยสุจริตลื่นขึ้นคล่องขึ้นใครๆก็รู้จักทำให้เราอาจจะเป็นที่นิยมได้ง่ายหรือแม้แต่โดยเนื้องานเองต้องโด่งดังต้องขายหน้าตารูปร่างหน้าตาขายความสามารถทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักเราเยอะๆเพื่อต่อยอดอาชีพแบบนี้ได้เช่นกันสมัยนี้อย่างที่เราก็เห็นกันอยู่แล้วไลฟ์ขายของโอ้โหขายดีเป็นเทน้ำเทท่าถ้าทำถูกจุดถ้าพูดถูกจุดถ้าเลือกสินค้าได้ถูกเรียกว่าถูกต้องนะถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ถ้าคุณมีบุคลิกภาพเฉพาะตัวหรือว่ามีสไตล์มีความเรียกว่าโอ้ character ที่ดึงดูดอะไรแบบนี้คุณยิ่งมีชื่อเสียงได้ง่ายการมีชื่อเสียงก่อให้เกิดประโยชน์แน่นอนถึงแม้จะเป็นดาบสองคมนำความยุ่งยากมาให้ได้แต่เอาเหอะให้มีชื่อเสียงไว้ก่อนเป็นประโยชน์ใช้ในทางที่ถูกต้องจะเกิดประโยชน์มากแล้วดวงคุณปาฏิหาริย์ครั้งนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงอย่างเดียวมันจะนำเสน่ห์มาให้ด้วยเสน่ห์ความเมตตามหานิยมความ Devil เนี่ยอย่าไปตีความในทางร้าย Devil เป็นไพ่ไม่ดีไม่ร้ายทายดีก็ได้คือเสน่ห์ทายร้ายก็ได้ว่าเป็นความลุ่มหลงมัวเมาขึ้นอยู่กับว่าเราควบคุม Devil หรือให้ Devil ควบคุมเรา ถ้าเราควบคุม Devil ได้เราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆใครก็อยากเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูใครก็แล้วแต่ชื่นชมอยากเข้าหาแบบนี้เสน่ห์ดึงดูดทางเพศก็ได้สำหรับคนที่อยากมีคู่มีอะไรอันนี้มองในแง่ดีไม่ได้ทะลึ่งนะแต่ถ้าเป็นปล่อยให้ Devil ครอบงำเราเนี่ยใช้ชีวิตประมาทเราก็จะกลายเป็นคนลุ่มหลงมัวเมาในตัณหาราคะกามารมณ์เลือกให้ดีว่าคุณจะใช้ชีวิตแบบไหนคุณเลือกได้แต่พลังงานกองนี้ใบแวดล้อมดีเราทายดีคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้น อาจจะไม่ถึงขั้นโด่งดังทะลุฟ้านะแต่ก็ไม่แน่นะคนเราอย่าประมาทตัวเองบางทีสิ่งที่คุณทำอาจจะไปเข้าตาคนจำนวนมากแล้วก็อยู่ดีๆบูมชีวิตโด่งดังชั่วข้ามคืนในทางที่ดีได้เลยย้ำว่าในทางที่ดีเพราะไพ่แวดล้อมดี ท่านที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วต้องการชื่อเสียงอยู่แล้วเผยแพร่ผลงานอยู่แล้วเช่นนักศิลปะนักร้องนักพูดนักแสดงอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังไต่เต้าไต่ระดับอยู่มีโอกาสที่คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นในชั่วข้ามคืนหรืออย่างน้อยค่อยๆโตก็ยังได้อะแล้วแต่วาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับแต่เอาว่าชื่อเสียงมาแน่นอนเสน่ห์มาพ่วงมาด้วยไม่ใช่ชื่อเสียงอย่างเดียวมีเสน่ห์ด้วย แต่ก็อย่างที่บอกอะชื่อเสียงและเสน่ห์มันก็มาเป็นดาบสองคมมีทั้งดีและไม่ดี พอคุณเริ่มมีชื่อเสียงก็ต้องเตือนกันไว้เล็กน้อยว่าอย่าเพิ่งหลงระเริงหรือว่าอย่าเพิ่งคิดตัวเองว่าสูงส่งอะไรนี่ต้องแนะนำตรงๆไม่ได้ว่านะต้องวางตัวดีมากยิ่งขึ้นไปอีกชื่อเสียงตามมาต้องวางตัวดีมากขึ้นไปอีกเพราะคนจะสนใจคุณมากอยากมีคนเข้าหาคุณมากอาจจะถึงขั้นมากคนมากความเลยคนนั้นจะเอาอย่างนั้นคนนี้จะเอาอย่างนี้แบบนี้พยายามเข้าหาคุณพยายามมาทำตัวสนิทสนมกับคุณใครๆก็อยากเป็นคนสำคัญของคุณแบบนี้อาจจะเกิดการตบตีกันในกลุ่มแฟนคลับแบบนี้อยากเป็นคนสำคัญของคุณอะไรแบบนี้ขอให้คุณบริหารจัดการดีๆวางตัวให้เหมาะสมปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกันแบบนี้เป็นอันใช้ได้ในเบื้องต้น ส่วนคนที่มาชอบเราเขาจะชอบมากชอบน้อยหรือถึงขั้นคลั่ง <laughs> อะไรก็แล้วแต่เราห้ามเขาไม่ได้แต่เราวางตัวดีๆได้ ชื่อเสียงมักจะมาด้วยความวุ่นวายก็จริงแต่ถ้าบริหารดีๆคุณสามารถเติบโตได้ในสายงานของคุณ ที่แน่ๆ เตรียมตัวเตรียมใจงานหนักแน่นอน ภาระมากมายเข้ามาทั้งการงานโดยตรงสิ่งที่เกี่ยวข้องโดยอ้อม connection ความคาดหวังจากคนแวดล้อมแฟนคลับที่ดีแฟนคลับที่ประหลาดประหลาดอะไรแบบนี้จะทยอยถาโถมเข้ามาหาคุณเป็นภาระหนักอึ้งเตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับกับปาฏิหาริย์การที่คุณจะเป็นที่รู้จักมากขึ้นครั้งนี้การที่จะได้ชื่อเสียงมาในครั้งนี้และย้ำนะว่านี่คือดวงรวมไม่สามารถเกิดขึ้นกับทุกท่านนะแต่แนวโน้มไพ่มาอย่างนี้ผมต้องทายอย่างนี้โอกาสมีชื่อเสียงโอกาสรับภาระหนักมาแล้วแต่ว่าหนักแล้วรวยเอาไหมล่ะ ราชินีเหรียญขึ้นขนาดนี้หนักแล้วรวยเอาไหมล่ะสักครั้งในชีวิตจังหวะชีวิตมาแล้วโชคชะตามาแล้วปาฏิหาริย์มาแล้วรีบกอบโกยในวันที่ยังมีแรงอยู่กอบโกยตามกำลังอย่าโลภนะครับมีกำลังเท่าไหนทำเท่านั้นอย่าโลภและอย่านำชื่อเสียงไปใช้ในทางที่ผิดถ้าใช้ในทางที่ถูกต้องคุณจะสามารถรักษาชื่อเสียงไว้ได้ยาวๆเลยการมีชื่อเสียงว่ายากแล้วการรักษาชื่อเสียงยากกว่าแต่ผมเชื่อว่าคุณทำได้เพราะไพ่แวดล้อมดีพลังงานมาดีขนาดนี้ ชื่อเสียงมาพร้อมเงินทองมาพร้อมภาระหนักอึ้งแต่คุ้มที่จะแลก เพียงแต่ว่าก็ต้องบริหารจัดการชีวิตให้ดี balance ชีวิตดีๆ เป็นช่วงกอบโกยก็จริงแต่ว่าเราก็อย่ากอบโกยจนถึงขั้นที่ว่าเสียสุขภาพกายเสียสุขภาพจิต balance ดีๆนะทำงานอย่าง smart ต้องใช้คำว่า smart เห็นภาพรวมได้ชัดเจนมากเรียกว่างานหนักไม่กลัวเวลาพักผ่อนก็มีเวลาดูแลตัวเองก็มีอาหารการกินพักผ่อนออกกำลังกายการสงบจิตสงบใจฝึกสมาธิทำบุญทำทานทำกุศลเสริมบารมีต่อบุญตัวเองอะไรว่าไปเรียกว่าทำทุกอย่างให้เหมือนชีวิตปกติอะต่อให้คุณมีชื่อเสียงขึ้นมาขนาดไหนเป็นที่รู้จักมากขนาดไหนแต่ถ้าคุณวางตัวดีๆได้ทำตัวค่อนข้างเรียบง่ายสบายๆไม่ได้ เชิดหยิ่งอะไรขึ้นมาแบบนะบางคนมีชื่อเสียงปุ๊บเริ่มหยิ่งไม่ได้ว่านะมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมหรือนำชื่อเสียงไปใช้ในทางที่ผิดแบบนี้มันมีในสังคมจริงๆคุณดูพวกเขาเหล่านั้นเป็นตัวอย่างแล้วอย่าไปทำคุณวางตัวดีๆทำสิ่งที่ถูกต้องสร้างความสุขให้แก่ผู้คนสร้างผลงานดีๆให้คนมาชื่นชมและบริหารจัดการชีวิต balance ชีวิตตัวเองดีๆในที่สุดแล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งชื่อเสียงเงินทองแฟนคลับ FC อะไรแม้แต่งานที่หนักหนาเนี่ยคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะคุณ balance ชีวิตดีงานหนักไม่ต้องไปกลัวถ้าเราพักผ่อนเพียงพอถ้าเราดูแลสุขภาพอย่างดีเราเรียกว่ารัดกุมนะใช้ชีวิตรัดกุมความสุขจะค่อนข้างยั่งยืนอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อกี้ชื่อเสียงหามาได้ยากกว่าจะได้มายากแต่การรักษาไว้ยากกว่าแต่เชื่อว่าคุณทำได้พลังงานดีผมทายดีให้อย่างนี้เลยคุณจะมีความสุขตามอัตภาพตามกำลังแล้วแต่วาสนาบารมีแต่ละท่านไม่เท่ากันบางคนโด่งดังเป็นที่รู้จัก10 คน100 คนพันคนบางคนอาจจะมีคนรู้จักเป็นหมื่นเป็นแสนบางคนเกิดดังเปรี้ยงขึ้นมาคนรู้จักเป็นล้านไม่แน่ยอด follow ของคุณอาจจะทะลุข้ามคืนทะลุล้านได้เลยในบางท่านทำคอนเทนต์ปังโดนจิตโดนใจคุณผู้ชมแบบนี้ยอด follow ทะลุล้านทะลุ10 ล้านได้อย่าประมาทตัวเองคนเราไม่รู้หรอกว่าเราจะโชคดีวันไหนโชคร้ายวันไหนแต่การดูดวงก็คือการ พยากรณ์ว่าแนวโน้มมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้จะได้เตรียมตัวตั้งรับถ้าคำทำนายดีรับไว้ชื่นใจรับไว้เป็นแนวทางอย่าประมาทถ้าคำทำนายไม่ค่อยถูกใจอย่าจิตตกอย่ากลัวคำทำนายผมไม่สามารถไปครอบงำชีวิตคุณได้แต่ดูเป็นแนวทางได้ย้ำทุกครั้งนี่คือปาฏิหาริย์ของคุณกองที่1มีโอกาสได้ชื่อเสียงเงินทองเป็นที่รู้จักนับหน้าถือตาเมตตามหานิยมเป็นที่นิยมของคนทั่วไปประมาณนี้บริหารชีวิตการใช้ชีวิตดีๆและใช้ชื่อเสียงในทางที่ถูกคุณสามารถพัฒนาตัวเองเติบโตยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปมีความสุขแบบยั่งยืนได้เลยครับคุณกองที่1นะโอเคก็ประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้น่าสนใจเช่นเคยนะ คุณขอมาเราจัดให้นะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่ Death ไม่ต้องกลัว Death Death มาบอกอะไร ให้แวดล้อมดีคุณไม่ต้องกลัว Death The Hangman สิ่งที่ยืดเยื้อในอดีตหรือเปล่านะนี่ไง สุดยอดเลย The Sun The Sun ประกบดีแน่นอนเดี๋ยวมาขยายความทีเดียวThe Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองอยู่ไม่ต้องห่วง The Fool The Fool มาบอกอะไรเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับสี่ดาบ Four of Swords ไม่ต้องกลัวดาบนะ 7เหรียญ Seven of Pentacles และก็ปิดท้ายด้วย Judgment ดีงาม คุณกองที่ 2 นี้พลังงานถือว่าดี แม้จะมีไพ่ Death ออกมามี Hangman คุณไม่ต้องกลัว ไพ่เหล่านี้ออกมาบอกอะไรคุณเดี๋ยวมาขยายความกันแต่ก่อนจะขยายความกันก็ย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่านี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง พลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ที่ต้องพูดทุกครั้งเพราะช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวันจำนวนมากเลยเผื่อท่านที่มาดูเป็นครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันว่าผมดูแนวนี้ประมาณนี้สไตล์นี้ไม่ต้องซีเรียสดูเพลินๆเป็นแนวทางพอนะครับโอเคมาดูกัน คุณกองที่ 2 ความ Death นี่ผม เห็นพลังงานแล้วว่าเพ่งเล็งไปในเรื่องของสุขภาพชัดเจนมาก อย่างที่ 1 สุขภาพ หรืออย่างที่ 2 ความผิดหวังใดๆในอดีต ความ Death นี่คุณไม่ต้องไปกลัวบางคนไปเปิดหาความหมายไพ่ในอินเทอร์เน็ตแล้วไปเจอความหมายแล้วใจคอไม่ดี Death ความตายอะไรแบบนี้ไม่ใช่ คือมันถูกส่วนหนึ่งแต่ว่า Death ต้องดูบริบทนะ อันนี้ผมให้เกร็ดความรู้ว่า Death ออกมาแต่ไพ่แวดล้อมดีอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณมีเหตุการณ์ใดที่เคยผิดหวังเสียใจ หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพเกี่ยวกับความเป็นความตายก็เรียกว่าอาจจะเคยเฉียดตายมาขออนุญาตนะพูดตรงๆเลยบางท่านเคยเจอเรื่องเกือบถึงชีวิตแต่รอดมาได้แบบนี้นี่คือ Death ได้อย่างหนึ่งหรือ การเหมือนตายแล้วเกิดใหม่อ่ะเหมือนบางทีเหตุการณ์เปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมแล้วเหมือนได้ชีวิตใหม่แบบนี้ก็เป็น Death ได้เช่นกัน แต่ใบนี้ผมเพ่งเล็งไปที่เรื่องสุขภาพ ท่านที่สุขภาพมีปัญหาสุขภาพยืดเยื้อยาวนานมานี่ไง Death กับ Hangman ท่านที่มีปัญหาสุขภาพยืดเยื้อยาวนานมา หรือมีความผิดพลาดมีความผิดหวังใดๆที่ยืดเยื้อรอคอยมานานไม่รู้ผลสักทีปาฏิหาริย์กำลังมาแล้ว The Sun ยืนยัน The Sun และ Hierophant ยืนยัน The Sun เป็นไพ่ใบที่ดีที่สุดใบหนึ่งในสำรับเป็นไพ่ใหญ่สำคัญเลยนะ ท่านที่ดูไพ่ทาโร่เป็นประจำจะรู้ดีว่า The Sun มานี่คือความสว่างไสวความสุขความสมหวังทั้งปวง แถมมี Hierophant มาประกบอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่ ไม่ต้องกังวลเลยคุณกองที่หนึ่งนี้ในกรณีแรกนะ ที่ผมเพ่งเล็งไปที่เรื่องสุขภาพทายอย่างแรกว่า ถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพเรื้อรังมายาวนานนะ คุณจะดีขึ้นคลี่คลายหายป่วยนี่คือปาฏิหาริย์อย่างที่หนึ่งทายให้อย่างนี้เลยฟันธงเลย แต่อย่างที่บอกเสมอนะ การดูดวงดูเป็นแนวทางดูเป็นความสุขทางใจเป็นกำลังใจ ถ้าป่วยใจมาหาหมอดูได้ แต่ถ้าป่วยกาย ถ้าร่างกายยังคงเจ็บป่วยให้ไปพบแพทย์เฉพาะทางที่คุณเป็นอยู่ การดูดวงแม้จะบอกว่าสุขภาพคุณจะดีขึ้น มีปาฏิหาริย์บางอย่างทำให้คุณสุขภาพแข็งแรงขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ดวงดีมีปาฏิหาริย์ทำให้สุขภาพคลี่คลายอะไรแบบนี้นี่คือดวงที่ควรจะเป็น แต่ไม่สามารถตรงทุกท่านและอย่าไปประมาทว่าเฮ้ยอภิมอสทายดีแล้วดวงดีแล้วสุขภาพดีแล้วเดี๋ยวก็หายอย่าประมาทตามดวงคุณควรจะสุขภาพดีขึ้น แต่ในทางปฏิบัติถ้ามันยังไม่ดีพบแพทย์ ถ้ามันมีอาการแปลกๆที่ไม่เคยเป็นพบแพทย์นะครับ ไปตรวจเฉพาะทางให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ แยกแยะนะดวงส่วนดวงชีวิตจริงส่วนหนึ่งในทางปฏิบัติส่วนหนึ่ง ดูดวงเป็นแนวทางเท่านั้นเอาไปกันต่อ กรณีที่ 1 ดังกล่าวเน้นเรื่องสุขภาพ เรื่องสุขภาพที่เรื้อรังมาคุณจะมีโอกาสดีขึ้น หากไม่ใช่เรื่องสุขภาพ ถ้าคุณสุขภาพดีอยู่แล้ว Death นี่ผมทายเป็นเรื่องของการรอคอยความเปลี่ยนแปลง การรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าอาจจะลุ้นการเปลี่ยนแปลงอยู่ อยากเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เปลี่ยนงานหรือลุ้นโปรเจกต์ใดๆอยู่ที่รอคอยมายาวนาน ความ Hanged Man การันตีได้ว่ามันยืดเยื้อมานาน คุณจะได้รับทางสว่าง เรียกว่า The Sun มาในทางสว่างชัดเจน Hierophant ประกบอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง รอคอยอะไรอยู่คุณจะได้นะ ย้ำเลยนะ กรณีที่ 1 ถ้าสุขภาพย่ำแย่อยู่ มีโอกาสหาย มีโอกาสเจอหมอดี ดูดวงดีแล้วไปพบแพทย์ด้วยอย่าลืม 2. การรอคอยใดๆที่คาดหวังอยากได้อยากเปลี่ยนแปลง อยากได้ชีวิตใหม่คุณจะได้ แต่ก็ต้องเตือนกันตรงๆว่าถึงจะดวงดีขนาด The Sun ออกมากับ Hierophant ขนาดนี้นะ ดวงดีขนาดนี้โอกาสสมหวังสูงมากขนาดนี้ แต่ระวังไว้นิดนึง ต้องติงไว้ก่อนล่วงหน้า ถ้าสมหวังแล้วอย่าประมาท คุณมีโอกาสสมหวังมีโอกาสที่จะมีความสุขล้านลาได้เต็มที่ตามความ The Fool แต่ The Fool มีข้อเสียอย่างเดียวที่ต้องเตือนทุกครั้งคือ มีความสุขก็จริง แต่มีความสุขอยู่ริมหน้าผาตามภาพเลยประมาทเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตเตือนตรงๆตามหน้าไพ่ไม่ได้ว่านะ ถ้าสมหวังแล้วมีความสุขแล้วสุขภาพดีขึ้นแล้ว หรือแม้แต่อยากได้อะไรแล้วสมหวังตามต้องการอย่าประมาท ทุกสิ่งในชีวิตเราล้วนไม่ใช่เรื่องถาวร ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปมีทุกข์มีสุขสลับกันไป ช่วงไหนทุกข์เราก็ผ่านมาได้แล้ว พอมีความสุขก็อย่าลันลาเกินไปเผื่อใจไว้บ้าง เผื่อในอนาคต มันอาจจะมีความทุกข์ใหม่ๆเข้ามาอีก หมุนเวียนสลับกันไป คุณไม่ต้องกังวล ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนะเนี่ยถ้าคุณมีความสุขแบบพอดีพอดี คุณจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณมีความสุขละลาปาร์ตี้ happy เกินไปจนเกิดความประมาทใช้ชีวิตประมาทอาจจะเกิดความเครียดขึ้นได้ มีสี่ดาบมาเตือน ระวังที่เขาบอกว่ารักสนุกจะทุกข์ถนัดประมาณนี้ ดวงดีแล้วต้องไม่ประมาทด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยดีกับเหตุการณ์ครั้งนี้ ปาฏิหาริย์ที่เกิดสิ่งดีๆครั้งนี้ จะส่งผลให้คุณได้มีความสำเร็จใดๆก็แล้วแต่สักเรื่องสองเรื่องหรือมากกว่านี้ และคุณจะเติบโตไปได้ด้วยดี ชีวิตคุณกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นทยอยเติบโตไปเรียกว่าถ้าคาดหวังความสำเร็จอยู่ คุณจะค่อยๆเติบโตโดยลำดับ ถ้าคาดหวังเรื่องสุขภาพดังกล่าว คุณจะดีขึ้นโดยลำดับ และพบหมอดีดังกล่าวประมาณนี้ ไม่ใช่อยู่ดีๆนอนแล้วหายเลยไม่ใช่นะนั่นคุณแปลว่าคุณมีโอกาสพบแพทย์ดี พบหมอดี มีช่องทางรักษาใหม่ๆอะไรประมาณนี้ ดูดวงดีแล้วไปพบแพทย์ด้วยเรื่องสุขภาพ ในที่สุดแล้วคุณจะได้สิ่งที่ควรได้ ปาฏิหาริย์นี้ที่ต้องเรียกว่าปาฏิหาริย์เพราะคุณอาจจะเคยท้อใจหมดหวังสิ้นหวังหมดกำลังใจแล้วว่าชีวิตนี้คงไม่ได้ดีไปกว่านี้อีกแล้ว มันมีจริง ๆ ที่หลายคนหมดอาลัยตายอยากขนาดนี้ บางคนอาจคิดสั้นโดยซ้ำอย่าไปคิดอย่างนั้นมันบาป คนเราตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ยังมีหวังอยู่เสมอนะครับ เชื่อว่ามันยังมีหวังอยู่เสมอขอให้มีความเชื่อ ทุกอย่างพลิกร้ายเป็นดีพลิกดีเป็นร้ายได้หมด ไม่มีใครดวงตกตลอดชีวิต ไม่มีใครดวงดีตลอดชีวิตทุกอย่างล้วนแต่สลับกันไปขึ้นลงกันไปตอนนี้คุณดวงดีแล้วที่เหลือคือศรัทธา ศรัทธาว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ขอให้น้อมรับสิ่งดีๆ น้อมรับดูพลังงานดีๆ แบบนี้ไว้แล้วตั้งจิตอธิษฐานให้ดีในความไม่ประมาท คิดดีทำดีได้ดีแน่นอน คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ แต่ก็ต้องติงไว้นิดหนึ่งว่า ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยผิดพลาด หรือคุณเคยหลงผิด คุณอาจจะต้องชดใช้กรรมบางส่วนก่อน ก่อนที่คุณจะได้ดีประมาณนี้ เราดูกันตรงๆตามหน้าไพ่ไม่อวยไม่เข้าข้างกันนะครับ คุณทำดีได้ดีแน่นอน แต่ถ้าคุณเคยทำไม่ดีไว้ คุณต้องใช้กรรมนั้นก่อน จนกว่ากรรมนั้นจะคลี่คลาย จึงจะได้สิ่งดีๆเข้ามาประมาณนี้ทายให้ตามหน้าไพ่เลยนะโอเค ปาฏิหาริย์ของคุณก็ประมาณนี้ ที่ต้องเรียกว่าปาฏิหาริย์เพราะคุณคิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้นหรอก คงไม่ได้หรอกชีวิตนี้ แต่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีความสำเร็จดังกล่าวนะครับ ปาฏิหาริย์มีจริงแน่นอน ถ้าศรัทธาถ้าเชื่อ แต่ถ้าไม่เชื่อก็ตัวใครตัวมันเนาะประมาณนี้เป็นกำลังใจให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกอง 3 กันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ น่าสนใจอีกเช่นเคย คุณขอมาเราจัดให้นะครับ ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่จริงอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธา ถ้าเชื่อว่ามีมันก็มี ปาฏิหาริย์ของคุณกองที่ 3 วันนี้คุณได้ไพ่อะไรบ้างมาดูกันเลย คุณกองที่ 3 คุณได้ไพ่10ถ้วย Ten of Cups โอ้โห ครอบครัวสุขสันต์แน่นอน Justice คุณจะได้รับความยุติธรรมเรื่องอะไรเดี๋ยวมาขยายความกันนะ Wheel of Fortune ความโชคดีมาละ ต้องทายว่าความโชคดีเพราะไพ่แวดล้อมดี โชคชะตากำลังดีขึ้น 6 เหรียญ Six of Pentacles ความดีงามจิตเมตตา การทำบุญก็ได้ เด็กถือถ้วย Page of Cups บุตรบริวารนำโชคด้วยหรือเปล่าหรือเปล่า คบเด็กแล้วดีหรือเปล่า3เหรียญ Three of Pentacles แล้วก็ 10 ไม้เท้า Ten of Wands และสุดยอด 10 เหรียญ Ten of Pentacles มาเลยครับมาดูกันคุณกองที่ 3 ปาฏิหาริย์ใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ แต่ก่อนที่จะขยายความกันก็ต้องย้ำทุกครั้งเช่นเคยว่านี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างเป็นพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ต้องพูดอย่างนี้ทุกครั้งเพราะว่าช่องเรามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกวันจำนวนมาก เผื่อคุณที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะว่าผมดูดวงสไตล์นี้แบบนี้ดูประมาณนี้ดูเป็นแนวทางอย่าซีเรียสดูเพลินๆได้โอเค คุณกองที่ 3 ปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณโดดเด่นมากเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัว ความเป็นครอบครัว ตีความได้หลายอย่างปาฏิหาริย์เกี่ยวกับครอบครัวที่ผมเห็นจากไพ่แวดล้อมคือ 1 ถ้ามีปัญหาใดๆอยู่เกี่ยวกับครอบครัวจะคลี่คลายได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวโดยกำเนิดคือพ่อแม่พี่น้องญาติผู้ใหญ่แบบนี้ หรือครอบครัวที่สร้างเองเช่นสามีภรรยาลูกๆแบบนี้ได้เช่นกัน ตีความในภาพรวมได้ดังกล่าวนะครับ ปัญหาใดๆที่มีอยู่ในครอบครัวจะคลี่คลายได้ หากมีคดีความหากมีปัญหาหากทะเลาะกับพี่น้องอยู่หรือขัดแย้งใดๆกันในครอบครัวจะพบทางออกร่วมกันจะเจรจาได้ไกลเกลี่ยได้หรือถ้าถึงขั้นเกิดคดีดังกล่าวจะเรียกว่าเคลียร์กันได้อะได้รับผลอันยุติธรรมได้รับความยุติธรรมปกติเรื่องคดีความผมจะไม่ดูให้เพราะว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องมากเกินไปและมีความสลับซับซ้อนซึ่งเราไม่อาจไปก้าวล่วงดวงท่านอื่นได้นะครับการดูดวงดูดวงตัวท่านเองเท่านั้น เรื่องคดีความนี่คนเกี่ยวข้องเยอะเกินไปเราจะไม่เจาะให้นะครับรวมถึงท่านที่จะมาดูดวงส่วนตัวกับผมนะผมไม่ดูเรื่องคดีความให้นะบอกไว้ก่อนเลย แต่ถ้าเป็นดวงเรื่องอื่นๆของตัวท่านเองที่ไม่มีบุคคลที่3 4 5ดูได้เราจะไม่เจาะดวงคนอื่นซีซัวนะครับ จะได้รับความยุติธรรมแล้วยังไงต่อช่วงนี้เป็นช่วงดวงดีขาขึ้นปาฏิหาริย์มีจริงปาฏิหาริย์มาแน่นอนปาฏิหาริย์มีจริงไหมอยู่ที่ความเชื่อดังกล่าวอยู่ที่ความศรัทธาอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วถ้าคุณศรัทธาว่ามีจริงมันก็เกิดแต่ถ้าคุณไม่เชื่อยังไงมันก็ไม่เกิดประมาณนี้ทายให้อย่างนี้เลยแต่ตอนนี้ไพ่ขนาดนี้ออกมา Wheel of Fortune ดวงดีแล้วปาฏิหาริย์มาแน่นอนโดดเด่นที่เรื่องครอบครัวดังกล่าว มีโอกาสที่นะโยงไปถึงเรื่องถ้ามีความขัดแย้งในครอบครัวจะคลี่คลายได้รับความยุติธรรมถ้ามีคดีความจะเคลียร์ได้แล้วก็ มีโอกาสที่จะฟื้นฟูสภาพจิตใจฟื้นฟูทำบุญร่วมกันมีโอกาสมีความสุขร่วมกันชวนกันไปเที่ยวแบบนี้บรรยากาศในครอบครัวจะกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง คุณไม่ต้องกังวลเลยถ้าใครทะเลาะกับพ่อแม่พี่น้องทะเลาะกับญาติทะเลาะกับสามีภรรยาลูกๆไม่เชื่อฟังมีปัญหาสร้างปัญหาสารพัดทุกอย่างกำลังคลี่คลายแล้วกำลังจะกลับมาเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันแล้วชัดเจน ถ้าลูกๆคุณดื้อลูกๆคุณมีปัญหาสร้างปัญหาเด็กๆบุตรบริวารจะกลับมาอยู่ในร่องในรอยอันควรเขาจะเริ่มตาสว่างกับสิ่งที่เคยหลงผิดเด็กบางคนติดเพื่อนเด็กบางคนไปติดสิ่งที่ไม่ควร เด็กบางคนหนีเรียนเกเรเขาจะเริ่มตาสว่างอย่างบอกไม่ถูกนี่คือปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งลูกหลานบุตรบริวารของท่านจะกลับเข้ามาอยู่ในร่องในรอยสิ่งในสิ่งอันควรมากขึ้นจะเชื่อฟังมากขึ้นว่าง่ายๆโดยที่คุณไม่ต้องพยายามเหมือนแต่ก่อน ถ้าเคยทะเลาะเบาะแว้งกันตีกันแต่ก่อนต้องใช้ไม้แข็งมาตลอดตอนนี้จะเริ่มคุยกันรู้เรื่องบุตรบริวารจะกลับมาน่ารักทำตัวดีหรือตีความอีกอย่างว่าถ้าบุตรบริวารของคุณเป็นเด็กดีมาตลอดไม่เคยสร้างปัญหาช่วงนี้บุตรบริวารของคุณมีโอกาสให้โชค มีโอกาสได้โชคจากบุตรบริวารดูแลกันไปดีๆนะตอนนี้ความชีวิตครอบครัวคุณเด่นมากดังกล่าวไม่ว่าครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องหรือครอบครัวส่วนตัวสามีภรรยาได้ทั้งนั้นอยู่ในช่วงขาขึ้นค่อยๆโต จากเดิมที่เคยมีปัญหาใดมาตอนนี้กำลังเหมือนเริ่มฟื้น ไม่ว่าจากปัญหาเศรษฐกิจสังคมโลกใดๆก็แล้วแต่ที่ทุกคนโดนกันทั่วหน้า มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาตอนนี้กำลังฟื้นแล้ว สิ่งที่ต้องบอกล่วงหน้าคือแม้จะเป็นช่วงดวงดีชีวิตพลิกฟื้นดีขึ้นแต่ก็แลกมาด้วยการทำงานหนักการแบกภาระเยอะหรือแม้แต่การพักผ่อนที่น้อยลงอันนี้เราเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องเจอแต่ไม่ต้องกลัวการทำงานหนักอย่างสมเหตุสมผลแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยจะช่วยนำพาความมั่งคั่งมาให้คุณได้ ทำงานหนักแต่รวยเอาไหมล่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทำงานหนักจนล้มหมอนนอนเสื่อไม่เอานะ ทำงานหนักในที่นี้คือหนักตามกำลัง ภาระอาจจะมากขึ้นต้องติดต่อผู้คนมากขึ้นพูดคุยมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นมีเรื่องให้ต้องทำมากขึ้นจดเป็นข้อๆออกมาเลย list ออกมาเลยว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้นอะไรสำคัญสุดทำก่อนโดยลำดับอะไรแบบนี้หรือคุณจะมีวิธีอื่นพลิกแพลงตามความถนัดของคุณก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่เลยเอาเป็นว่าภาระที่หนักภาระที่เพิ่มขึ้นนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้คุณมั่งคั่งขึ้น10เหรียญมาทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรแบบนี้ทำนองนี้ครอบครัวคุณจะมีความสุขมากขึ้นทั้งทางกายทางใจจะมั่งคั่งขึ้นด้วย ภาระหนักไม่ต้องไปกลัวนำความมั่งคั่งมาให้10เหรียญการันตีคุณจะมีความโดดเด่นในปาฏิหาริย์ในทางเกี่ยวกับการพลิกฟื้นของครอบครัวโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากใช้ชีวิตไปตามปกติเดี๋ยวทุกอย่างดีเอง แต่ไม่ได้แปลว่าให้ประมาทนะใช้ชีวิตตามปกติแล้วทุกอย่างดีเองหมายความว่าไม่ต้องพยายามดิ้นรนไม่ต้องพยายามฝืนธรรมชาติไม่ต้องพยายามทำสิ่งที่เกินกำลังให้ทำตัวตามปกติตามกำลังเดี๋ยวทุกอย่างมีเองปาฏิหาริย์มีจริงโชคดีมาเยือนแล้ว เชื่อไม่เชื่ออยู่ที่คุณปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือไม่อยู่ที่ความศรัทธาของคุณคนที่ศรัทธาคนที่เชื่อเขาย่อมได้รับปาฏิหาริย์แล้วคนที่ได้รับปาฏิหาริย์เขาจะเชื่อสุดใจว่าปาฏิหาริย์มีจริงส่วนท่านที่ไม่เชื่อลองเปิดใจดูสักหน่อย เราดูดวงเพื่อให้เป็นคนเหนือดวงรู้ก่อนแก้ไขได้ก่อนไม่ใช่ว่าดูดวงแล้วมันจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้อย่างนี้งี้พี่มอสทายอย่างนี้แล้วมันจะต้องเกิด 100% ไม่ใช่เราดูเป็นแนวทางมันจะมีแนวทางอย่างนี้นะครอบครัวจะดีใช่ไหมเราจะได้หนักนิดเบาหน่อยลดการทะเลาะเบาะแว้งทำดีต่อกันมากขึ้นอะไรที่คนในครอบครัวไม่ชอบอะไรที่เขาไม่ชอบเราก็อย่าไปทำอะไรแบบนี้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันดวงส่วนดวงการปฏิบัติจริงส่วนหนึ่งเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้เหตุการณ์เซอร์ไพรส์เกินคาดฝันอีกส่วนหนึ่งทุกอย่างหลอมรวมเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นได้ตัวคุณก็มีส่วนสิ่งที่มองไม่เห็นก็มีส่วนตามความเชื่อ ถ้าเชื่อถ้าศรัทธามันจะเกิดขึ้นเอาสิครับลองดูกันสักตั้งชีวิตคุณจะดีขึ้นแน่นอนมากบ้างน้อยบ้างส่วนใครที่มาดูดวงแล้วพี่มอสทายดีแล้วบอกว่ายังไม่เห็นดีเลยดูมากี่คลิปทายดีตลอดชีวิตยังไม่เห็นดีเลยอาจจะเป็นเพราะกรรมเก่าเยอะวาสนายังไม่ถึงหรือแม้แต่บุญปัจจุบันยังสะสมไม่พอค่อยๆทำค่อยๆสะสมค่อยๆสร้างบารมีไป ทำดีได้ดีแน่นอนเชื่อผมนะ อย่าไปเชื่อที่ใครบอกว่าโอ๊ยทำไม่ดีก็ได้ดีเยอะแยะไปอย่าไปเชื่อ คนที่ทำไม่ดีแล้วได้ดีนั่นคือเขาโดนสิ่งไม่ดีลวงตาอยู่ เป็นความเพลิดเพลินชั่วคราว เดี๋ยวในระยะยาวเขาจะโดนกรรมเช็คบิล คุณดูคนเหล่านั้นเป็นตัวอย่างไว้แล้วอย่าไปทำ ทำดีเท่านั้นถึงจะได้ดีแบบถาวรยั่งยืนนาน นะครับนะอย่าไปเชื่อกับความสุขเล็กๆน้อยๆที่เป็นสิ่งลวงตาชั่วครั้งชั่วคราว อย่าไปเอาเราทำดีคิดดีทำดีเพื่อความสุขระยะยาวเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยแล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดทุกคลิปของผมก็กดกระดิ่งไว้นะผมอัพคลิปทุกวันเลยนะครับวันละ2รอบนะบ่ายค่ำนะครับนะบางท่านไม่ค่อยเห็นคลิปผมกดกระดิ่งไว้เลยระบบจะได้แจ้งเตือนนะครับโอเคครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ